CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ CinemaCafe ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะป้าหมูสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
อ่า
เสียงอาจจะยังไม่ค่อยมาพอดี
ทำไมอ่ะ
อาทิตย์ก่อนนู้นไปแอบไปไปซิ่งมา
อันไหนอันน่ะอันน่ะ
อ่า นะก็เลยอาจจะใช้เสียงมากไปนิด
อ๋อ
กับการกรีดกราดศิลปิน
เอออ๋อเหรอเหรอ
นิดหน่อยนิดหน่อยนะ
เธอไปกรี๊ดใคร
เอองาน
แบ็คพิงค์เหรอ
เขาเรียกว่าให้ให้การการสนับสนุนศิลปินไทยนะ
อ๋อ ใครเนาะใครเนาะ
ใครน้อใครน้อนะก็อาจจะเสียงอาจจะยังไม่ค่อยมาแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็สะบักสะบมสะบอมกับงานที่ได้รับมอบหมายนะ
อ่า
เป็น
อ่า
ช่วงพระราชทานปริญญาบัตรนะคะอ่ะ
อ่า อ่า
ก็วันนี้จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะก็กลับมาเจอกันอีกนะคะสัปดาห์นี้จะมาชวนดูสารคดีนะที่แบบไอเดียการทำสารคดีที่เฟี้ยวฟ้าวมาก
อืม เออเออเออ
นะ ชื่อเรื่องอ่าชื่อสารคดีเนี่ยเขาชื่อว่า Famous Last Words
อ่าถ้าแปลเป็นไทยคือ
นะ จะ ก็แปลว่าอะไรดีคำสุดท้าย
ของคนมีชื่อเสียง
ก่อน อ่าคำสุดท้ายก่อนอ่ะพูดง่ายๆก็เป็นคำสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นลมหายใจ
เออ
นะที่แบบอยากจะฝากอะไรไว้กับโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นเป็นซีรีส์สารคดี
อืมอืมอืม เออ
แต่ว่าตอนนี้มีเทปเดียว
อ๋อก็คือ
เพราะว่า
แต่มันก็คือเราให้เขาตายใช่ไหม
ท่าน ท่านนี้เสียชีวิตใช่
อ๋อ
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าไม่มีใครรู้ว่า
คนที่ไปสัมภาษณ์จะเสียชีวิตเมื่อไหร่
คนแล้วสัมภาษณ์ใครบ้าง
เอ
เออเนี่ยที่แบบ
อ เฮ้ยเนี่ยอันนี้มันเจ๋งนะ
เออทำไมเขาไม่บอกล่ะใช่ไหมเขาแบบ
อ่า อ่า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 จะไปบอกได้ยังไง
คือตอนนี้เทปนี้ก็จะเป็นเอ่อออกมาประเดิมคนแรกเลยก็คือดอกเตอร์เจนโกดอลซึ่งก็เป็นท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสักเดือนที่แล้วหรือสองเดือนที่แล้วแหละ
เออ
นะก็เป็นจริงๆเขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
เออ
นะคือคือเทปเนี่ยคือซีรีส์เนี่ยเขาจะไปสัมภาษณ์บุคคลสาธารณะ
เออ
หรือว่าเขาจะใช้คำว่าเป็นเหมือน cultural icons ก็คือเป็นบุคคลที่มีความสำคัญทางวัฒนธรรม
อืม
นะแล้วก็อาจจะแบบใช้ชีวิตแบบที่มีคุณูปการต่อสังคมแล้วต่อโลกนะใช่ไหมเพราะว่าดอกเตอร์เจนเนี่ยก็จะบอกว่ายังไงดีเป็นเป็น
ต่อโลกเลยนะเออ
เอ่อถ้าบอกว่ามนุษย์อาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าไปสัมภาษณ์ลิงอะลิงอาจจะรู้จักดอกเตอร์เจ เดี๋ยว
<laughs> เป็นนักวิทยาศาสตร์
เป็น อ่ะ
นักชีววิทยา
ประ ประมาณนั้นนะเออไม่ไม่แน่ใจว่าแกเป็นแกเรียนจบอะไรมานะแต่ว่าเหมือน
อ่ะ เห็นเขาว่าเขาเรียนไม่จบ
ด้วยใช่ไหมแบบ
เคยเคยอ่านเคยเคยอ่านแวบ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 ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ไปอยู่ในป่าเพื่อที่จะศึกษาลิง
อ่า เออ
เออศึกษาลิงอะไรอย่างเงี้ย
ลิงลิ อ่าอ่า
แล้วก็เออเหมือนก็มีก็มีคนทำหนังเกี่ยวกับชีวิตของเธอเยอะอยู่
Gorilla in the Mist หรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหม
คิดว่าใช่หรือเปล่าจำไม่ได้นะแต่เอาเป็นว่าถ้าพูดถึง
เออ เออเออ เออ
ถ้าพูดถึงการศึกษาชีวิตของสัตว์เนี่ยนะคือดอกเตอร์เจเนี่ยก็จะเป็นอยู่แถวอยู่แถวหน้าๆเลย
อืม เออเออ
ทีเนี้ยเนี่ยวิธีการทำงานของซีรีส์เนี่ยก็คือว่าจะมีจะมีพิธีกรหนึ่งคน
เออ
อ่ามานั่งสัมภาษณ์
อืม
นะเดี๋ยวขอดูชื่อนิดนึงดิฉันก็เพิ่งเคยเจอเขาเนาะเพราะเป็นเขาชื่อคุณ
อืม
Brad Falchuk นะเป็นเป็นเอ่อมานั่งสัมภาษณ์กันแบบเอ่อตัวต่อตัวน่ะ
อืม อืมอืม
นะในห้อง
อืม
นะในในห้องห้องในในสตูดิโอในห้องเนี่ยนะแล้วก็เป็นการสัมภาษณ์ที่ใช้กล้องควบคุมจากระยะไกลเพื่อให้บรรยากาศเงียบสงบและไม่ถูกรบกวน
อืม อืม อ๋อให้ดูเป็นธรรมชาติไม่ต้องถูกกดดันเรื่อง
นะ ใช่ใช่
แบบไม่มีกล้องมาจ่ออะไรอย่างเงี้ยเออเออ
อ่าใช่ไม่มั่นใจว่าคนตากล้องอ่ะ
เออ
ได้ยินเทปด้วยหรือเปล่าเหมือนกับมีว่าเปิดกล้องอ่ะแล้วก็กดปุ่มแล้วก็ทุกคนก็
อ๋อ ออกไปข้างนอกอ่า
ออกไปแล้วก็จะมีเฉพาะ
สองคน
คนสองคนเท่านั้นที่ได้ยิน
เออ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 
ที่ได้ยิน
เออเออ
บทสัมภาษณ์
เออเออเออ
นะแล้วก็ในซีรีส์เนี่ยในในสารคดีคุณผู้ฟังก็ไปดูเขาก็จะคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องในอดีต
เออเออเออ เออเออเออ
ใช่ไหมที่ผ่านมาที่เป็นไปเรื่องชีวิตของด็อกเตอร์เจน
เออ เออเออ
สามีเอ่ยลูกเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย
มันมี insert ภาพเก่าๆอะไรบ้างมะ
มีนิดอ่าก็มีบ้าง
ไม่คือไม่ใช่ว่าหน้าสองคนแค่นั้นอ๋อโอเคโอเค
ไม่ไม่แต่ไม่มั่นใจว่าตอน insert นี่
เออ
มาจากหลังจากที่
เสียชีวิตแล้วไหม
หรือเปล่านะเออเขาเขาไม่ได้บอก
เออเออ
เขาไม่ได้แจ้ง
เออเออ
นะเออนะแล้วก็สัมภาษณ์สัมภาษณ์จนกระทั่งเอ่อสุดท้ายก็คือพิธีกรก็จะลุกแล้วก็บอกว่าอะละตอนเนี้ยคือเทปสุดท้ายคือคือบุคคลที่มาถูกสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะรู้ตัวด้วยว่า
เออ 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 อืม ใกล้ละ
เทปเนี้ยจะถูกบันทึกไว้แล้วจะไม่มีใครเคยเห็น
อืม
ไม่มีใครเคยได้ยินจนกระทั่งตัวเขาเสียชีวิตซึ่งก็ไม่รู้เมื่อไหร่ไง
อืม อ่าอ๋ออ๋อ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดนะวันที่บันทึกเทปอ่ะ
เออเออเออ
ก็ไม่รู้จะได้เผยแพร่อีก
เมื่อไหร่
อีกกี่มากน้อยอีกกี่ปีนับจากวันที่บันทึกเทปเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดไปมันก็สมมุติว่าพูดมันจะเป็นจริงนะวันที่เขาพูดถูกไหมสมมุติสามปีต่อมาเขาเสียชีวิตตอนนั้นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าโลกใช่เออแต่ว่าความคิดนั้นน่ะจะยังอยู่นะวันที่บันทึก
เออเออ เออ เออเออเออ เออ โลกอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว เออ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 
พอสุดท้ายปุ๊บคุณคุณพิธีกรเนี่ยคุณแบรดเนี่ยก็จะลุกออกไป
เออ
จากห้อง
เออ
แล้วก็ให้
ดรเจน
ด็อกเตอร์เจนพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พูดพูดพูด เสร็จแล้วก็ปิด
เออ เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีใครรู้เลย
เออเออเออ
จนกระทั่งวันที่เขามาเปิดเทปดู
เออเออเออ
จะไม่มีใครรู้เลยว่า
เออแล้วเขาพูดเป็นไงบ้างหรือหรือว่าเก็บไว้เป็นความลับให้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 อ๋อ
ไป ต้องไปดูเอาเองสิ เออ ดูแล้วก็แบบ
เออเออขนลุกเลยมะ
ดูแล้วก็ขนลุกแล้วก็มีความรู้สึกว่า
เออ เออ
ชีวิตชีช่าง แบบ ชีเกิดมาเพื่ออะไรบางสิ่งบางอย่างที่แบบ ไปดูเอา
เพื่อโลกใบนี้
เออ คือแบบดูแล้วโอ้โหแบบ
เออมันดูมันมีคุณค่า
เขาเขาเรียกว่าเออแบบว่า โลกมีความหวัง
อ๋อ
เออหมายถึงว่าเราอาจจะ เราอาจจะทำงานกับ หมายถึงว่าเราอาจจะเจอคนที่แบบเราไม่ถูกใจ
ดูสิ้นหวัง
<laughs> นึกออกป่ะ
อ่ะฉันพูดตรงๆเลยบางทีฉันก็รู้สึกว่าเช่นเฮ้ยทำไมคนสมัยนี้อันนี้พูดตัวใช้คำว่าคนสมัยนี้คือฉันแก่เนาะ
อ่ะใช่ไหม เออ
ทำไมใช้ทรัพยากรได้อย่างฟุ่มเฟือยมหาศาลได้ขนาดเนี้ยใช้แก้วพลาสติกอะใช้แล้วทิ้งแป๊บเดียวทั้งๆที่นั่งนั่งกินอยู่ในร้านอย่างนั้นเนี่ยฉันก็งงอันนี้ฉันขอบ่น
อ่ะ
คือการใช้ทรัพยากรแบบโอ้โห
เดี๋ยวเราจะเจอเราอาจจะเจอคนนั้นคนนี้เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมโลก
toxic
อ่าที่แบบ เฮ้ย เอออะไรเงี้ยแต่
มันมันเหมือนมันมันไม่มีความหวังกับอนาคต
อย่าลืมไปว่าก็จะมีคนอย่างดอกเตอร์เจนที่แบบ คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าชีจะโลกสวยขนาดไหนแต่สิ่งที่ชีออกมาพูดมันให้
อืม
มันให้ความหวังมันให้ความแบบ มันให้ความแบบเออนี่ก็อีกอีกมุมนึงของ
อืม อืม
การเป็นมนุษย์นะเราจะเกิดมาเป็นเรามีทางเลือกที่จะทำอ่ะ
อืม อ่าอ่าเออ
ถูกป่ะเราจะทำ
เออ
A เราจะทำสิ่ง A หรือเราจะทำสิ่ง B อ่ะมันคือ
เออ
เราเลือกได้
เออเออ
แล้วคุณเลือกจะทำอะไรล่ะ
นี่นะฉันอาจจะดูหนังแบบพวก dystopia ไงแล้วฉันก็สิ้นหวังอ่ะเออแต่จริงๆมันโลกถ้าถ้าเรา
เนี่ย ขนลุก เออ อืม
ถ้าขยายแนวคิดแบบดรเจนอย่างเงี้ยนะในในตอนท้ายเนี่ย
อืม
คืออ่านอ่านมาเหมือนกันก็ดูว่า
อืม
มันมีความหวังมันมีพลังแล้วจริงๆก็ไม่อยากให้มนุษย์สิ้นหวังแบบเรา <laughs> นี่พูดจริงนะ
ก็มันก็ก็ไม่รู้ก็มีความรู้สึกว่าเออแบบ
เออ
ดูแล้วก็ มันก็ทำให้เรามามองย้อนนะว่าเออที่ผ่านมามันเป็นยังไงกับชีวิตเราเราทำอะไรบ้างแล้วหรือยังโอเคล่ะเราอาจจะไม่ได้ทำสิ่งที่เป็นคุณูปการต่อสังคมหรือเราอาจจะไม่ได้ศึกษาลิง
อ่า อ่าอ่า ทบทวน อ่า อ่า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 
ชิมแปนซีหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ ไองานที่มันอยู่ตรงหน้าเราหรือชีวิตใช่ชีวิตที่เรากำลังดำเนินไปอ่ะเราจะดำเนินไปยังไงต่อ
ทำให้ดีที่สุด อืม อืม
ใช่ป่ะเราจะเลือก พูดอะไรเราจะเลือกทำอะไร
ให้มันดีๆขึ้นมา
ให้มันแบบเออ
เออให้ให้โลกมันดำรงอยู่
อ่า
planet
เออดูแล้วแบบ
ใช่ไหมเออ
ใช่มีความรู้สึกว่า
เออ
ต้องไปดู
เออไม่
อืม
ตอนเนี้ยพี่มีความรู้สึกว่าสมัยก่อนเนาะ
อืม
เออกสอนนักศึกษานะเขามักจะมองว่าสารคดีเนี่ยน่าเบื่อจะขึ้นต้นด้วยคำว่าโหสารคดีนี่ทำไมมันน่าเบื่อแล้วเราก็รู้สึกเอ้ยอย่าคิดอย่างนี้อย่าคิดอย่างนี้เดี๋ยวนี้วิธีการทำสารคดีมันมันหลากหลาย
อืม อ่าใช่ใช่ป้า ป้าเคยเล่าให้ฟัง เยอะโอ้โหสนุกสนาน
เคยดูที่เป็นแอนิเมชันด้วยซ้ำไปและใช้ sound ของของตัวคนจริงๆอ่ะ
อ่า ของจริง
เออใส่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อ่า
โอ้โหมัน beyond อ่ะมันไปมากกว่านี้รวมทั้งตัวอย่างอันนี้ด้วยนะสารคดีชุดนี้ด้วยนะ
อ่า จริงๆต้องต้องเอ่ยขอบคุณ Documentary Club ของคุณธิดาที่มีอยู่ช่วงหนึ่ง
อ๋อ
คุณธิดาก็พยายามจะนำเข้า
อ่า เอามาแปลกๆอ่า
Documentary ที่เข้ามาแล้วเราก็ได้มีโอกาสไปดู
อ่า
อย่าง อย่างเอ่อเอ่อเอ่อเอมี่อย่างเงี้ยที่ที่ทำซีรีส์เอ่อทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตของเอมี่ไวน์เฮาส์อะไรเงี้ยแล้วก็ได้รางวัลคือแบบ
อ่า อ๋อ
คือมันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งก็คือเราเราเนี่ยดิฉันก็คือ
อ่า
ชื่นชอบสารคดีจากช่องทางนั้นแหละ
อ่า
ก็ตอนแรกก็ดูแล้วก็แบบก็เหมือนอย่างที่ป้าบอกอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเอออยากจะดู
เออ
เพราะว่ามันเป็นสารคดีแต่หลังๆก็ชื่นชอบ
คือพอคนพูดคำว่าโอ้ยสารคดีอ่ะเปลี่ยนเบื่อแต่จริงๆโหลีลาเดี๋ยวนี้มันเฟี้ยวขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อ่า แล้วจริงๆตัวแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มเองเขาก็พยายามทำให้มันสนุก
อ่า อ่า
อ่า Netflix อย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นเป็นเป็นโปรเจกต์ของ
อ่า อ่า อ่า
Netflix ที่ที่คิดขึ้นมาทำอะไรแบบนี้
อันนี้สร้างสรรค์มากเลยเออ
เออแล้วก็แต่ว่าก็อาจจะมีสารคดีที่มันแบบ
มันก็มีคละเคล้ากันไปเรื่องเป็นเรื่องปกติอะเนาะใช่ไหมอ่า
เอ อ เออใช่ไหมมันก็อาจจะมีสารคดีบางอันที่มันก็ใส่สีตีไข่หรือแบบ
อ่าอ่า
ชูประเด็นนู้นประเด็นนี้อย่างเงี้ยพวกฆาตกรรมฆาตกรที่ป้าก็เคย
อ่าอ่า อ่า อ่า
ใช่ไหมล่ะที่ที่ดิฉันก็เอามารีวิวอะไร
ใช่ เออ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 
มันก็มีอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเราดูอ่ะเราเราเสพเราเราดูแล้วเราก็คิดตามหรือเราก็
เออ อ่าเขาเรียกดูแบบเท่าทัน
เออ
ดูแบบเท่าเพราะจริงๆสารคดีก็อย่าไปเชื่อทั้งหมดด้วย
ถูกต้องเพราะมันก็อยู่ที่มุมที่เขาดึงมาดึงมาฉาย
สารคดีเนี่ย คือ บางคนอาจจะบอกเอ้ยสารคดีคือความจริงแต่มันเป็นความจริงที่เขาเลือกให้เราให้เราดูเออ
ใช่ แต่ดิดิมันทำให้เราไปสืบค้นหาข้อมูลต่อมากกว่าอันเนี้ยที่ดิฉันมีความรู้สึกว่าเออมันสนุก
อ่าเขาเรียก จุดประกาย
จริงเหรอ
เออต้อง
มันใช่เหรออะไรอย่างประมาณนี้เอาฝากไว้นะคะ
อ่าอ่า
Famous Last Words
อ่า
นะใครแบบกำลัง
Netflix ใช่ไหมเออเดี๋ยวจะดู
ใช่ใช่ดูได้เลยนะคะอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูหนังของป้าค่ะ
โอ้ยฉันน่ะสิ้นหวังเนี่ย
CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
เชิญค่ะป้า
ค่ะ คราวนี้ก็เกาหลี No Other Choice
อุ้ยเรื่องเนี้ยอยากดูมาก
งานนี้ฆ่าเอา ฆ่านี้ไม่ใช่ข้าพเจ้านะฆ่าก็คือฆ่าเลยอะแหละเออเอาให้เสียชีวิตไปเลย
อ่า
หนังกำกับโดยคุณ Park Chan-wook คนนี้พี่เคยดูเรื่อง Old Man Old Boy Old Boy
อืม
เออซึ่งแบบอู้โหดแล้วก็ Decision to Leave อันนั้นก็โหด
อืม
คือแนวเขาเนี่ยโหด
อืม
นะของของผู้กำกับท่านเนี้ย No Other Choice และเรื่องนี้เนี่ยเป็นอันนี้หนังเกาหลีเนาะแล้วก็เขาเป็นตัวแทนเลยเพื่อจะไปชิงสาขาภาพเอ่อภาพยนตร์ต่างประเทศนะชิงออสการ์ปีปีหน้าเนี่ยแหละอ่าเรื่องนี้พระเอกของดิฉันก็เล่นนะก็คือคุณเอ่ออีบยุนฮอนอีบยุนฮอนจำได้มาอ่ามีอายุหน่อยนึงนะก็เล่นเป็นยูมันซูคือในเรื่องนี้มันเป็นเป็นลักษณะของใช้คำว่ายังไงอ่ะมันเป็น
ค่ะ อืม อ่า อืม
black comedy อ่ะ
อืม
บวกกับ thriller ด้วยก็คือว่ามันขำขืนมันตลกขืนขืนนะบวกกับความสยองขวัญด้วยเพราะว่าลายเซ็นของ Park Chan-wook นี่เขาต้องแบบโหดๆเอาไว้ก่อน
อืม
เรื่องนี้นี่
โหดไหม
<laughs> โหดสิมีฉากถอนฟันด้วยสยดสยองอ่ะนะมันเล่าเรื่องของครอบครัวหนึ่งเอ่อเอ่อตัวคุณพ่อคือคุณมันซูแสดงโดยคุณเอ่อลีบยองฮุนเนี่ยก็เฮ้ยชีวิตเปิดฉากมาเลยนะสีสันสดใสในฤดูที่แบบใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีอะสีมันจะสวยอะเนาะ
อืม อืม
ครอบครัวหนึ่งคุณพ่อก็กำลังย่างปลาไหล
อืม
และก็มีคุณแม่คุณแม่เนี่ยเล่นโดยคุณซนยีจิน
อืม
สวยๆหน่อยอะนะภรรยาของฮยอนบินเนี่ยแหละอ่ะก็ดูเป็นครอบครัวแล้วก็มีลูกชายวัยรุ่นคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวกำลังแบบไว้น่ารักเลยแล้วก็กำลังฝึกเล่นอ่าเชลโลอยู่
ค่ะ อ่า
perfect เป็นครอบครัวที่ perfect มีบ้านที่สวยงามแถมในบ้านหลังนั้นเนี่ยก็มี
Perfect Family
perfect มากแล้วก็เอ่อมีเอ่อเขาเรียกว่าเรือนกระจกอะสำหรับทำบอนไซของคุณพ่องานอดิเรกก็ดูดูดีอะเนาะทุกอย่าง perfect หมดแล้วคุณพ่อทำงานที่โรงงานกระดาษ
ค่ะ
แห่งหนึ่งก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยอะเป็น expert เลยด้านการทำกระดาษก็ชีวิตมันก็ดูสวยที่สุดสวยงามทั้งภาพทั้งอะไรมันสวยสดงดงามไปหมดตัดมาอีกฟึบหนึ่งพระเอกโดนให้ออก
อ้าว
โดนให้ออกจากงานหลังจากทำงานมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว
อืม
มูดมันคล้ายๆเรื่องนี้มารักกันวันตาย
กำลังจะพูดเลย
รักกันวันตายคนเขาจะท้าความถึง
แบบสิ้นหวัง
มันมีความสิ้นหวังโดยเฉพาะ
อยู่ๆ ต้องมีนิดนึงอ่ะ
เอ่อเรื่องเนี้ย ตัวเอกก็คือตัวพ่อ ความเป็นพ่อความเป็นผู้ชายวัยกลางคนที่มันต้องแบกทั้งครอบครัว
อืม
มันมันมันก็กดดันมาก ทีนี้พอถูกไล่ออกแล้วจะทำยังไงล่ะ ถ้าถ้าในไอ้รักกันวันตายมันก็จะแบบ ตัวคนเดียว สู้คนเดียวแต่อันนี้ไม่ครอบครัวก็ช่วยพยุงด้วย
อ่ะ
ตัวภรรยาก็แบบ
อืม
โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราช่วยกันลดค่าใช้จ่ายเขามีหมาสองตัวด้วยนะ
อืม
หมาก็ต้องไปให้เขาเลี้ยง Netflix ก็ถูกตัดทุกอย่างคือคือแบบวางแผนว่าบ้านจะขายด้วยอ่ะ
อ่ะ
เรื่องนี้ tie-in มากเลย <laughs> การโฆษณา Netflix ด้วยอ่ะ ก็ช่วยกันพยุง และตัวตัวพ่อก็พยายามดิ้นรนที่จะแบบหางานให้ได้อ่ะ
อ่ะ
หางานให้ได้และความเชี่ยวชาญของฉันน่ะ ก็คือเรื่องกระดาษเท่านั้นน่ะ คือไม่ยอมปรับตัวภรรยาเฮ้ยเธอไปทำอย่างอื่นดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออไปลองขายของออนไลน์ไหมไม่ใช่
เธอ คือจริงๆเขาก็ไปทำ
เป็นพวกขายแซนด์วิช
เขาก็ไปทำไปใช้แรงงานนะแต่รู้สึกว่าแบบ แต่ตัวตนของฉันน่ะคือแบบ
มันไม่ใช่
expert ด้านกระดาษน่ะจะให้ฉันทำไงอ่ะ
อ่า
เอ๊ะและในเมืองเมืองเนี้ย มันจะมีคนผู้เชี่ยวชาญด้าน expert กระดาษเนี่ย มันก็จะมีอยู่ไม่กี่คนเท่านั้นน่ะ
อืม
มันเหลืออีกตำแหน่งหนึ่งโรงงานอีกตำแหน่งที่กำลังจะรับสมัคร
ค่ะ
อ่า วิธีการที่จะทำยังไงที่แบบ ฉันจะต้องได้ ตำแหน่งงานจากโรงงานเนี้ย โรงงานกระดาษที่กำลังเปิดเนี่ย
อืม
ก็ต้องกำจัดคู่แข่ง และกำจัดแบบโหดน่ะ
เออ
ก็ฆ่ามันซะเลย
เออ
เออ แล้ววิธีการฆ่าแต่ละคนเหยื่อแต่ละคนเนี่ยแบบ
เห็นว่ามีกี่คนนะเจ็ดแปดคนไหมที่ที่มาสมัครพร้อมกันหรือยังไง
โอ้ ไม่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  ไม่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 ในเรื่องเนี้ยเหยื่อทั้งหมดเนี่ยมีสามคนเท่านั้น
อ๋ออ๋ออ๋อคู่แข่งมีสามคน
แค่สามคนก็มา สามคนก็มากเกินพอแล้ว เพราะนั้นวิธีการ การฆ่าของของเหยื่อแต่ละรายเนี่ยมัน มันก็สะเทือนใจ แต่ในความที่แบบโดยเฉพาะเหยื่อรายแรก
อืม
คือเหยื่อทุกคนน่ะ มันก็เป็นคนตกงานเหมือนกัน เป็นผู้ชายเหมือนกันเป็นแกนนำของครอบครัวเหมือนกัน
อ่าก็คือ
และไม่ยอมปรับตัวที่จะไปทำงานอย่างอื่น เช่นเหยื่อรายที่หนึ่งเนี่ยภรรยาก็แบบดีๆบอกเธอ เธอก็ไปเปิด เออเปิดร้านกาแฟสิ แผ่นเสียงมาเรามีเยอะแยะ
เออ
เธอก็เก่งด้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เอาไปขายไหมอะไรอย่างนี้หรือ
คือภรรยา
อ๋อ
support หมดเลย
เต็มที่ซัพพอร์ต support ช่วยเหลือ
เต็มที่ไอ้ ไอ้นี่ก็บอกไม่ได้ ฉันเป็นวิศวกร ฉันทำงานโรงงานกระดาษมาตั้งยี่สิบกว่าปีจะให้ฉันไปทำงี้
จะให้ฉันไป
มันไม่ได้มันไม่ใช่ตัวตนของฉัน
เสียศักดิ์ศรี
คือทุกคนมันเหมือนว่ามันมันยังยึดมั่นอยู่กับ
ชายเป็นใหญ่
ถูก เรื่องนี้คือเรื่องแบบชายเป็นใหญ่คือแบบ
หมายถึงแบบต้องคงความเป็นชาย
ต้องคงความเป็นแกนนำของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง อ่าแบบอืม
เหยื่อรายที่หนึ่งเนี่ยต้องถือว่าแบบดราม่ามาก โดยโดยส่วนตัวนะ
อืม
แต่จริงทุกคนมันดราม่าหมด เพราะมันสิ้นหวังมันถูก
อืม
ถูกอะไรเขาเรียกว่าสังคมสังคมที่ชายเป็นใหญ่น่ะ
ถูกกระทำอ่ะ อ่า
แบบบังคับว่าฉันจะต้องเป็นแกนนำฉันเออไม่ยอมปรับตัวนั่นแหละมันถึงได้ลงเอยรวมทั้งมันซูก็จะต้องแบบคุณไม่ควรจะอยู่ในในในวิธีการอย่างเงี้ยที่จะเข้าได้งานใหม่เรื่องมันก็นำไปสู่นั้นเราจะไม่เล่าในรายละเอียดว่าเหยื่อแต่ละคนน่ะ
แล้วก็ไม่ยอมปรับตัวด้วย อืม อืม
โดนกันแบบไหนยังไง
อืม
ล้วนแต่แบบเศร้าทั้งนั้นแต่ในความเศร้าเนี่ยมันก็จะแบบแฝงความแบบตลกโปกฮามีบทหึงหวงมีเอ่อบทของลูกบทของอะไรอย่างเงี้ยก็แทรกแทรกเข้าไปมันก็แบบผ่อนคลายแต่ในความผ่อนคลายมันก็ขำขื่นอะ
ค่ะ อืม อืม
หรือฉากที่จะฆ่าเหยื่อครั้งแรกนี่กลัวกลัวกล้ากล้างึกงึกงักงักงึกงึกงักงักสู้กันไปฟัดกันมาวนพลวันพลเกอะไรอย่างเงี้ยบวกกับเพลงด้วยนะก็ก็ดูแบบเอ๊ะฉันจะขำเหรอเนี่ย
อืม อืม
แต่ก็คนก็ขำกึกกึกกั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 นในโรงภาพยนตร์นะนะเรื่องเนี้ยก็จบลงแบบไหนยิ่งฉากจบเนี่ยนะแน่นอนมันไม่มีเลือดมันสะอาดเอี่ยมแต่ขอบอกว่าดิ่งดิ่งสุดเลยนะฉากฉากสุดท้ายของเรื่องเนี่ยเออมันดูแบบเอ๊ะก็ได้งานนี่แต่อันนี้ต้องไปดูเอง
อ่า
เรื่องของ Park Chan-wook เรื่องนี้เนี่ยคือมันดีไซน์ทั้งภาพทั้งเสียง
อ่ะ
สุดยอด
อืม
มันกริบกริบกริบไปหมดเลยอ่ะอันนี้ย้อนกลับมานิดนึงนะจริงๆต้นตำรับนี่มาจากนวนิยายนะของอเมริกันนะปีเก้าเจ็ด
อืม
ปีเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะแล้วก็มาทำเป็นหนังหนังของฝรั่งเศสเนี่ยปีสองพันห้าแล้วก็มานี่สอง
อืม อืม
สองพันยี่สิบห้าเพราะนั้น
ยี่สิบห้า
step มาเนี่ยถ้าเราจะดูต้นตำรับเนี่ยปีเก้าเจ็ดเนี่ยมันเป็นช่วงที่ตัวเทคโนโลยีมันเริ่มเปลี่ยนละมันเริ่มมีคอมพิวเตอร์แล้วเพราะเรื่องนี้ประเด็นในการที่ถูกเอ่อให้ออกเนี่ยเพราะ
อืม
เอ ไอ ด้วยนะ
อ่า
เพราะการใช้เทคโนโลยีด้วยเพราะนั้นถ้าดูเท้าความปีเก้าเจ็ดเนี่ยคอมพิวเตอร์เริ่มมาแล้วไงคนแบบเหมือนมันมีการเปลี่ยนแปลงแบบโลกมันขยับมันมันเปลี่ยนไปเพราะนั้นคนที่มันจะต้องถูกกระทำถูกให้ออกจากการที่ตามไม่ทันเทคโนโลยีมีสูงหรือเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่คนอ่ะเพราะนั้น
อ่า อืม อืม อืม
step ต่อไปมันก็จะโหดมากขึ้น
อืม
เรื่องนวนิยายเรื่อง The Axe นะ
อืม
ขวานในเรื่องนี้
อืม
ไปดูเองว่าใช้ขวานหรือเปล่า
อ๋อเห็นมีถือขวานในในภาพหรือเห็นในในภาพโปรโมท
มีถือ ถือครีม
เออ
ถือครีม
ใช่ไหมถือขวานนั่น
ไม่มีขวานนะ
อ๋อไม่เอาดิฉันเห็นอะไรอ่ะ
เป็นครีม
อ๋อเหรอโอเคอ่ะเป็นครีม
อืม เป็นครีม
ครีม
ซึ่งเอาไว้ตัดลวดแล้วเอามาถอนฟัน <laughs>
หยุดไว้ก่อนเท่านั้นไปดูเอาเองความโหด
จากนี้ฉันจะเป็นลม โอ้โห ยิ่งเหยื่อรายสุดท้ายที่แบบคือมัน
ของ
เศร้าจริงๆอะเนาะ
เกาหลีนะ
เกาหลีเกาหลีคือมหาโหดมหาหินมากและวิธีการฆ่าของแต่ละรายนี่
โหดได้อีก อ่ะ
เศร้าอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนจากไปเดี๋ยวแก้ข่าวนิดนึงนะไอ้ Gorilla in the Mist เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับ
อ๋อ
กับดรเจน
อ๋อ
นะเป็นอีกเป็นอีกท่านหนึ่ง Gorilla in the Mist เนี่ยเป็นเรื่องราวของคุณไดแอนฟอสซี่
เออ เออ
ซึ่งก็ทำงานเกี่ยวกับกับกอริลลาเนาะเพราะเขาชื่อกอริลลาแต่ว่าจริงๆแล้วดรเจนนะเขาศึกษาชิมแปนซี
เออ อืม
นะก็เดี๋ยวแก้ข่าวนิดนึงเดี๋ยวจะผิดนะคะอ่ะฝากไว้แล้วกันนะสำหรับสองเรื่องนะเรื่องของป้าจะต้องรีบนิดนึงเพราะอยู่ในโรง
อ่าอ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม รีบนิดนึงยังยังมีในโรงแล้วก็น่าจะยืนอยู่ที่เฮาอะเฮานี่
ค่ะ แป๊บหนึ่ง
น่าจะ
อ่ะ
นานหน่อย
กับอีกทีก็คือว่าถ้าเขาเข้าชิงอ่ะเดี๋ยวคงกลับมาฉายอีกสักรอบแต่ว่าเราไปดูก่อนไงจะได้รู้
ใช่ใช่ใช่ แต่เชียร์ให้ดูเลยนะเพราะว่ามันมัน
อ่า อยากดูเหมือนกัน
มันมันมันมีลีลามันมีวิธีการเล่าเรื่องที่ ที่ที่สนุก
อ่านะ
ที่สนุกมาก
เพราะว่าทุกสำนักนะอวย
อวยกันสุดๆเลย
น่าดูเลย นะคะอ่ะ
ค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วค่ะยังไงเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย